ช่วงค่ำๆ แลงๆ จ้ะพี่น้อง ก็สิพ้อป้านางอยู่ในครัวคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง ค่ำนี้ป้านางก็สิมาผัด ไปซื้อถั่วมาจ้ะ สิมาผัด ผัดพริกแกงถั่วจ้ะ ใส่หมูสับนี่ล่ะจ้ะ พริกแกง ป้านางซื้อพริกแกงมาสองถุงจ้ะพี่น้อง สิมาผัด ผัดพริกแกงใส่หมูสับจ้ะ ซื้อหมูสับมานำจ้ะพี่น้อง หมูสับมีแต่เนื้อล่ะจ้ะ หมูสับบ่ค่อยมีมันล่ะจ้ะ ป้านางก็สิมาผัดถั่วใส่พริกแกงหมูสับจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นถั่วที่ป้านางล้างมาแล้วเด้อจ้ะ ป้านางก็สิมาเอา นี่เอาตรงส่วนมันน่ะจ้ะ ออกก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาไปล้างน้ำแช่เกลือก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง เฮาจึงค่อยเอามาเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถั่วเนี่ย ที่เฮาซื้อมานี่จากเนี่ย อาจสิมีสารพิษจ้ะพี่น้อง แช่เกลือประมาณ 15 นาทีแล้วจ้ะ แล้วเฮาจึงค่อยเอามาล้างออก แล้วเฮาก็จึงค่อยเอามาเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะ ป้านางก็สิมาทำแล้วก็สิ ยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าป้านางก็สิอยู่มุมเดียวนี่แหละจ้ะพี่น้อง มุมครัวของป้านางแหละจ้ะ มาทักทายพี่ๆ น้องๆ นี่แหละจ้า พี่น้องได้กินข้าวแลงกันหยังน้อจ้า ป้านางสิผัดถั่วพริกแกงใส่หมูสับ มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง หั่นจ้ะ เฮาก็หั่นพอดีนี่แหละจ้าพี่น้อง หั่นเป็นคำเป็นอิหยัง มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อเลยจ้าพี่น้อง อากาศอึมครึมเบิดมื้อเลยจ้า ไปไสก็จื้นแฉะไปเบิดล่ะพี่น้อง ป้านางก็บ่ได้ไปตลาดดอกจ้า ป้านางซื้ออยู่นำรถกับข้าวจ้าพี่น้อง ป้านางว่าสิผัดอันพริกแกงใส่ถั่วหมูสับ แล้วว่าสิทอดไข่ดาวจ้าพี่น้อง แต่ป้านางก็บ่ค่อยมักดอกจ้า ผัดๆ ทอดๆ เพราะว่าเฮามีอายุแล้วเนาะจ้า ป้านางก็มักสิกินป่นกินอิหยังไปล่ะจ้าพี่น้อง อันใดแซ่บก็กินอันนั้นล่ะจ้าพี่น้อง เฮาคิดอยากอิหยังเฮาก็เฮ็ดกินโลดจ้าพี่น้อง เฮาอยากอิหยังเฮาก็อยากปิ้งปลา อยากอิหยังเฮาก็เฮ็ดกินโลดจ้าพี่น้อง อยู่นำบ้านนอกบ้านนาเฮาก็พอได้กินอยู่จ้า เฮาบ่ได้ไปหา เฮาก็ซื้อเพิ่นล่ะจ้าพี่น้อง ซื้อมากินโลดจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า ก็ปาดประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง ผัดพริกแกงนี่ หมูสับนี่ลูกๆ เขามักเด้อจ้าพี่น้อง ป้านางก็เลยสิเฮ็ดให้เขาล่ะจ้า เฮาก็กินไปนำเขานิดๆ หน่อยๆ ล่ะจ้าพี่น้อง กินนำลูกไปแน่ล่ะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้าพี่น้อง พี่น้องก็คือสิเฮ็ดครัวเฮ็ดงานคือป้านางแหละเนาะจ้า ป้านางก็อยากมาทักมาทายมาคุยกับพี่น้องล่ะจ้า พี่น้องทางใดได้กินข้าวกับหยังกัน แวะมาทักป้านาง เม้นมาหาป้านางแหน่เด้อจ้า ได้กินหยังน้อจ้า นี่ล่ะจ้าพี่น้อง ป้านางหั่นพอประมาณนี้ล่ะจ้า ป้านางก็บ่หั่นเบิดดอกจ้า มันสิหลายโพด เดี๋ยวป้านางก็สิไปผัดดอก คลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้อง ขอให้พี่น้องจงมีความสุขทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า